สวัสดีจ้าพี่น้องมาพ้อกับ KobKlaiHien อีกคือเก่าเด้อจ้า เก็บผักป่ามาหลายอย่างแล้ว มื้อนี้ขาดบ่ได้ที่อยากจะพาพี่น้องไปรู้จัก กับผักป่าอีกชนิดหนึ่งที่นิยมกินกันทั้งคนไทยและฝรั่ง นั่นก็คือผักกุ่มฝรั่งหมู่เจ้าสงสัยบ่พี่น้องว่าไผตั้งชื่อผักชนิดนี้ ตัวข้อยเองก็สงสัย เพราะผักอยู่เมืองนอกหลายๆชนิดจะลงท้ายด้วยคำว่าฝรั่ง อย่างเช่น ผักเสี้ยนฝรั่ง ใบบัวบกฝรั่ง ผักบุ้งฝรั่ง อันนี้ก็คือ ผักกุ่มฝรั่ง จากการที่สังเกตการตั้งชื่อนี้กบว่าผักต่างๆเหล่านี้จะถูกตั้งชื่อจากลักษณะที่คล้ายคลึงกันกับผักอยู่ไทย แม่นบ่จ้าพี่น้องหมู่เจ้าคิดคือข้อยบ่ กลับมาเบิ่งผักกุ่มเฮานี่พี่น้อง ผักชนิดนี้มีชื่อภาษาฝรั่งเศสว่า l'érable plane อีกจักเทื่อเนาะพี่น้อง l'érable plane เอิ้นสั้นๆว่า l'érable ก็ง่ายคือกันจ้า แต่ว่าผักชนิดนี้มีหลายสายพันธุ์ พันธุ์ที่อร่อยที่สุดก็คือพันธุ์ plane มื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งอีกสายพันธุ์หนึ่งชื่อว่า l'érable sycomore อีกจักเทื่อเนาะพี่น้อง l'érable sycomore คันแข้วข้อยบ่พี่น้อง ไปต่อกันที่ชื่อภาษาอังกฤษ โอ้ยเว้าผิด บ่แม่นอังกฤษ ที่ถูกก็คือ อังกฤษ มาเริ่มกันเลยเนาะ
Acer platanoides.
เอาอีกรอบ
Acer platanoides.
เอาละเนาะข้อยเก็บโพงลิ้น เฮามาพูดถึงรสชาติ และวิธีบริโภค หรือวิธีกินนั่นเอง สำหรับฝรั่งเขายำกินสดๆเลยพี่น้อง ข้อยก็เลยทดลอง ก่อนที่จะทดสอบกินคือเขา จะต้องแน่ใจว่าผักที่เก็บมาถูกต้องตามต้นฉบับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทดสอบยำกินใบสดๆ บอกเลยว่าแซ่บพี่น้อง เป็นแต่เอาไปกินกับป่นสดๆ อ้อ ฝรั่งเขานิยมเอาไปกินใส่สลัดเด้อจ้า มื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งคู่แฝดของพันธุ์ plane คือ sycomore สังเกตตรงสีของใบและขนตรงใต้ใบ ซึ่งมันมีความแตกต่างกันเล็กน้อย ดูเผินๆตอนแรกก็แยกบ่ออก จะมารู้อีกทีก็ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง โชคดีว่าข้อยเป็นคนมักสังเกต สิ่งที่พลาดที่สุดก็คือการกินตำลึงฝรั่ง ดีข้อยกินยอดอ่อน ที่มันยังบ่ทันได้ออกดอก พิษมันเลยบ่ร้ายแรง หรืออาจเป็นไปได้ว่า พิษส่ำนั้นเฮ็ดหยังข้อยบ่ได้ดอก ฤดูกาลที่เหมาะสมในการเก็บผักกุ่มก็คือ ฤดูใบไม้ผลิเท่านั้นเด้อจ้าพี่น้อง ต้องอยู่ในช่วงของต้นฤดูเท่านั้นจ้า เพราะว่าหลังจากที่ดอกเขาบาน มันจะบ่สามารถกินได้แล้ว ฟ้าวไปเด้อจ้าพี่น้อง ผักกำลังงามคัก ในตอนแรกๆกบก็บ่ค่อยกล้ากินผักชนิดนี้ แต่ว่าจากการศึกษาหลายๆประเทศแล้ว ผู้คนหลายๆประเทศก็นิยมกินเช่นกันจ้า ซึ่งแต่ละประเทศก็จะมีสายพันธุ์ของท้องถิ่นนั้นๆ ในใจก็คิดว่า สงสัยว่าผักกุ่มที่ไทยก็คือ l'érable thaï หมู่เจ้าคิดคือข้อยบ่พี่น้อง หรือข้อยคิดไปเอง ช่วงนี้เป็นวันหยุดพักร้อนของกบเด้อจ้า ก็เลยมีเวลาว่างเข้าป่าหาผักหาหญ้ากินตามธรรมชาติ มื้อวานตอนเก็บผักกุ่มข้อยเฮ็ดสายชาร์จโทรศัพท์ตกแถวนั้น มื้อคืนนอนก็บ่หลับ บ่แม่นว่าถูกผัวด่า เพราะเพิ่นก็เคยเฮ็ดโทรศัพท์ตกในสวนนี้คือกัน กลับมาบ้านจั่งคิดพ้อ สงสัยผัวข้อยเฮ็ดบุญไว้หลาย ตกหม้องใดก็อยู่หม้องนั้น ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังจนว่าจบคลิป สำหรับมื้อนี้ขอตัวไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง เอาไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า